วันหยุดนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศรอบสื่อภาพยนตร์เรื่องเสือค่ะ ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ผู้คนคับคั่งเป็นอย่างมาก และนี่คือผู้กำกับค่ะ คุณก้องเกียรติโขมสิริเจ้าของผลงานขุนพันธ์นางเอกของเราคุณหลิน แล้วก็ตัวร้ายของเรื่องคุณท็อปค่ะ ต่อไปเป็นเหล่าเสือทั้ง 4 นะคะนำมาด้วยพี่โอ เสือมเหสวนค่ะ พี่เป้นะคะ เสือเบ้ หรือว่าเสือใบค่ะ พี่โออีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็พี่เวียเสือฝ้ายค่ะ พี่โน่เสือดำมาครบ 4 เสือเลยนะคะ รอบนี้นะคะเราได้ดูที่โรงสยามภาวลัยค่ะ เป็นโรงฉาย 2 ชั้น 1,096 ที่นั่ง ระบบ laser projection ให้ความคมชัดแบบ Ultra HD สีสมจริง 35 ล้านเฉดและภาพสว่างกว่าปกติ 2.5 เท่าเลยค่ะ อยากจะบอกว่าให้วอร์มนิ้วกดตั๋วกันได้เลยค่ะ ฉาก long take มันๆ สนุกๆ มีให้ดูแน่นอน รวมไปถึงฉากแอคชั่นเท่ๆนะคะ ก็มีให้ดูเหมือนกัน และที่สำคัญเรื่องนี้เรียกได้ว่าครบรสค่ะ หนังเข้าฉายวันพฤหัสที่ 23 ตุลาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ค่ะ